วันนี้ก็เป็นทริคการแต่งหน้าของคนวัย 40 บวกนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าตอนที่อายุน้อยๆกับเวลาที่เราอายุเพิ่มขึ้นน่ะมันมีความแตกต่างอะไรกันไหม
ผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้าแล้วดู crack ถ้าเป็นขุยนี่แย่เลย
ไม่มาสก์หน้าทำอะไรได้บ้าง
ถ้าไม่มาร์กหน้าหนู จะไม่แต่งหน้าหมออุ๋มอยู่แค่สไตล์เดียวแน่ๆมันคือแฟชั่นอะ
แล้วแปรงลงรองพื้นในแต่ละลักษณะมันเหมือนหรือว่าต่างกันไหม
ถ้าลงรองพื้นดีๆหัวเขาจะตัดแล้วก็แน่นเขาจะมีความแน่นตัวนี้ลงรองพื้นได้ดีเลยค่ะ
แต่นี่เป็นฟองน้ำประหลาดนะมีขน
เขาคงเป็น limited ของเขา
ฉันเกลียดเธอ
<laughs> เพราะมันมี
limited แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฟองน้ำอันไหนมันแบบชุบน้ำได้ไหนชุบน้ำไม่ได้
ใช่ หนูว่าฟองน้ำที่เป็นแบบกลมอะทุกอันชุบน้ำเราใช้หมดเลยค่ะหมออุ๋มโชว์ skill ติดตาสองชั้นค่ะหมออุ๋มนี่ติดตาสองชั้นเก่งที่สุด
ขอสารภาพได้ไหมซื้อมายังไม่ได้ใช้และไม่รู้ว่าอะไรทำอะไร
หมออุ๋มแล้วหมออุ๋มจะให้หนูไปแต่งหน้าอีกไหมอะเพราะหมออุ๋มแต่งหน้าเป็นแล้วอะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะ
<laughs> หมออุ๋ม